สวัสดีครับ วันนี้ตาพลคนรักต้นไม้ มี อุปกรณ์ใหม่จะมาแนะนำ ทุกคนในส่วนของ การตัดไม้ไผ่เนาะ เดิมที่นี่ตาพลจะใส่ เลื่อยเนาะใส่เลื่อยตรงนี้นะ เลื่อยตัวนี้นะครับเวลา เลื่อยจะเลื่อยนี่เนาะ ตาพลก็เคยนำเสนอคลิปไปแล้วล่ะคลิปนึงไปแล้วล่ะนะครับ ที่นี่ปัญหาที่เกิดก็คือ ส่วนหนึ่งเนาะที่มันเกิด ก็คือหลังจากเลื่อยไปแล้วนะครับ มันเฮ็ดให้ติดนะครับมันเฮ็ดให้ติด การใส่เลื่อยเนี่ยมันก็จะติดเนาะมันจะติดเวลาเราดึงออกนะครับ มันจะติดในลักษณะนี้นะ เวลามันหนีบใหม่มันโดมลงมันจะหนาอันมันจะหนีบมันเลยมีปัญหาหน่อยนึงมันเวลาถ้าเราดึงเลื่อยออกมา ยากจังเนาะที่นี่ตาพลก็เลยมาคิดหาว่าหาวิธีใหม่ว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดมันจะง่าย เพราะว่าการเลื่อยเข้าไปในพักหนึ่งแล้วมันติดนี่เวลาเขาดึงออกใหม่มันจะฉีกนะครับส่วนมากมันจะฉีกในโต๊ะตรงนี้นะโต๊ะตรงนี้นะตาพลก็เลยสั่งอุปกรณ์ใหม่มาเลยนี่เลยนะครับนี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับเพราะว่าไม้จะอยู่ในระดับนี้เนาะจะอยู่ในประมาณหาเส้นหรือประมาณนี้นี่ไม่มีปัญหานะครับหาเส้น6เส้นประมาณนี้เนาะ การตัดก็ให้เอาประมาณนี้เด้อคือตะพลเคยบอกไว้บ้างละนี่ให้หากมันโผล่สินะครับ หากต้องโผล่มาอย่างนี้เลยนะครับ อายุก็ต้องให้ได้ประมาณ5-6 เดือนเนี่ยประมาณนี้ละนะครับ5, 6, 7นี่บ่ผิดนะครับอยู่ประมาณนี้ แต่มันจะมี ดูตานํนะครับตานี่ต้องให้สวยๆได้ จังสี่เลยนะครับ ตานี่ให้มันสวยๆอย่างนี้เลยอย่าให้มีการแสะการหยังนะครับตามัน เดี๋ยวตาพลจะทดสอบตัดให้เบิ่งนะครับว่า มีดตัวนี้มี คุณภาพขนาดไหนเดี๋ยวลองตัดเบิ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับระดับนี้นะครับ เกินประมาณมาประมาณ2-3 นิ้ว สูงกว่าขอต้านะครับกดเครื่องลงไปเลยครับ กดแล้วก็ บีบลงไปแน่นๆหมุนหน่อยนะครับหมุนจังหน่อยนึงเพราะว่าถ้าบางลำมันจะใหญ่หน่อยเนาะ เราต้องหมุนจังหน่อย กดแรงๆแล้วก็ หมุนนิดนึงนะครับ ขาดง่ายได้นะครับ ขาดง่ายได้มากครับ ขอต้ากับบอเสียบอซ้ำน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็มาเอากิ่งมันออกเนาะกิ่งหน่อยออกกับเป็นการที่เอาออกง่ายได้อีกเลย ครับง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามีดมันมีคมๆเนาะ มีดมันคมมา คมแห้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย เพราะว่าต้นนึงนี่ก็ ลำนึงนี่นะครับ กัน เราสามารถที่จะ ไปเพาะได้อีกนะครับ ไปเพาะพันธุ์ได้อีกเลยนะครับ เดี๋ยวตะพ่นจะเห็นให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าไม้นี่ต้องให้มีอายุอยู่ที่ นี่หน่อยนี่ไหนอายุหลายบ่ได้ มันบ่ออกนะครับ เราจะตัดเป็นท่อนออกไปอีกท่อนหนึ่ง กับประมาณ เดี๋ยวตะพ่นตัดให้เบิ่ง นี่ทางเดียวขาดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ตัดทางเดียวขาดเลยนะครับ การตัดก็ต้องตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกดตัดให้เบิ่ง นี่เลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับที่นี่เราก็ต้องเอาฟางนี่ฝัง ลงไปอีกนะครับฝังให้มันมิดขอเลยนะ มิดขอนี่ประมาณนี้นะครับ การแตกก็จะแตกออกตรงนี้อีกเลย คืออันนี้เป็นลักษณะหนึ่งที่เราบ่ต้อง ขุดโค่นเนาะ กับเป็นการประหยัดไม้ไผ่ในส่วนในลำมันอีกตัวหนึ่งนะครับ ทดลองมาแล้วนะครับ แต่คือกันนะครับ มันก็จะออกหากเขาจะออกตรงนี้นะครับ หากจะออกตรงนี้นะครับการแตกก็จะแตกออก ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เขาจะแตกก่อน ฝั่งนี้ก็จะแตกออกจากตัวนี้นะจากต้านี้นะครับ หากก็จะออกจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยาวจาก3ท่อนน่ะ ลำนี่ยาวจาก3ท่อนเดี๋ยวตะพนจะไปทดลองให้เบิ่งนะครับ3ท่อนเลย แข็งแรงให้นะครับ ไม้นี่คือแข็งแรงมากเลยครับ เครื่องมือตัดแข็งแรงดีนะครับเป็นเหล็กที่ทำด้วย เหล็กยังบรูหรอกตะพนตั้งมาไหม แต่ว่าความคงทนแข็งแรงนี่โอเคเลยนะครับ นี่ แรงมากๆเลยนะครับ ไม้ระดับนี้นี่ตัดทีเดียวเลยนี่ปัดเลย แนะนำให้ตัด เครื่องนึงประมาณนี้นะครับประมาณเครื่องป้องนี่แหละนะครับกดเลยครับ ขาดพุดนะครับนี่ให้มันได้อยู่ประมาณนี้ครับ3 คอนะครับ3 คอ แต่ส่วนใบตรงนี้บ่ต้องเอาออกก็ได้ ให้มันอยู่นี่แหละมันจะได้หายใจขึ้นไปอีกจังน้อยมันจะได้ ถอดหากเร็วนะ ก็ลองเบิงเนาะลองเบิงว่าอันผู้ใดสิมักวิธีใดแม่นบ่ อันไผมักวิธีใดก็เอาวิธีนั่นละนะครับเพราะว่ามันมีสองวิธีที่ให้เลือกนะ วิธีใด ประหยัดวิธีใดได้ดีผลดีกว่ากันก็ลองเบิงนะครับแต่ว่าแต่พูดว่ามันดีคนละอย่างดีคนละอย่างประหยัดคนละอย่าง ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆเนาะอันที่เฮ็ดน้ำตะพ่นก็ได้เด้อทดลองมึงตะพ่นก็ได้ว่าตะพ่นนี่เคยทดลองมาแล้วนะครับได้ผลในระดับหนึ่งนะครับเอาไปช่ำกันเลยนะครับ